ให้คุณเคเอาภาพสาวแว่นหลังบาร์ไป rigging แล้วใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงเป็นสาว มาเยียวยาถั่วน้อย อ่ะแป๊บหนึ่ง ครับในเมื่อเพื่อนบ้านเราไปแล้วนะครับ มันก็ไม่มีสิ่งมาเยียวยา พวกถั่วนะ เพราะงั้นอ่ะวันนี้ service วันนี้ service วันนี้ service วันนี้วันเดียวนะวันนี้วันเดียวโอเคไหมรักนะคะถั่วน้อย ไม่ ไม่อยากได้ยินเสียงตะลุงแก่ๆพูดขาดหรอกเว้ย ก็จะกระจี้หูนะไม่โอเคพี่ <laughs> ไม่โอเคเหรอไม่โอเคอะไรวะเคลียร์กูก่อนดิพี่สัญญากับผมแล้วว่าจะมาล่างดีทุกไลฟ์มาโอ้ย ก็ได้วะก็ได้ เห็นแก่การที่นายกทรงงานอย่างไม่หยุดหย่อนนะพี่เคผมฝันถึงร่างนี้พี่เมื่อคืนที่เก็บไปฝันเลยเหรอ เก็บไปฝันเลยอ่ะน้อง พูดคำนั้นหน่อยครับพูดว่าไม่เคยทำให้สบายใจ ไม่เคยทำให้สบายใจเลยนะผมไม่สนว่าหลังจอเป็นใครโมเดลสวยพอโอ้ยน้องสนหน่อยเถอะ นะ
ขอเสียงพี่สาวอาร่าอาร่าหน่อยครับ
คือขอบคุณสำหรับ20 บาทอะแต่คือ คนเรามันยังมีขีดจำกัดในเรื่องที่ทำได้อยู่อะน้องพี่ขอโทษเอาไปคำอื่นปกติได้ไหมเอาแบบคำปกติได้ไหมเฮียพี่ขอโทษสำหรับ20 บาทที่เสียมาที่พี่ตอบแทนให้น้องไม่ได้สีผมแบบไหนแคนนอนเหรอก็เบสเป็นดำครับแล้วก็ไฮไลท์แดง แบบไหนก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะคงไม่ได้บอกให้กูพูดอะไรประหลาดๆใช่ไหมเนี่ยของใครวะเนี่ย <laughs> ของแฟตแมน ไหนดูดิเดี๋ยวเราให้ซีรีอ่านแล้วกันนะ
ขอประโยคกลับมาแล้วหรอจะทานข้าวก่อนหรือจะทานฉันก่อนดีหน่อยครับ
วิ ไอ้ทานฉันก่อนเนี่ยไม่ได้ว่ะที่เหลือโอเคแต่ทานฉันก่อนนี่ไม่ไหวว่ะ ไม่ไอเอา ไอประโยคสุดท้ายไม่ได้ประโยคสุดท้ายไม่ได้เลย ไอเดี๋ยวนะทำไมอยู่ๆมันกลายเป็นไลฟ์แบบนี้มาเนี่ยกูแค่จะมาส่งเพื่อนบ้านกูแล้วกูก็เอาโมเดลมาปอบพวกมึงเฉยๆที่พวกมึงเป็นอะไรกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กลับมาแล้วเหรอจะทานข้าวก่อน หรืออาบน้ำก่อนดีโอเคจบแค่นี้นะไปแดกข้าวแล้วก็อาบน้ำซะพวกมึงอะ ไม่ต้องมายุ่งกับกูไปแดกข้าวนะแล้วก็อาบน้ำ หรือไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมาแดกข้าวก็ได้แล้วก็ไปนอน ขอบคุณ50 บาทมากๆนะแฟนแบนแต่ประโยชน์สุดท้ายไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยเก๋เกิน
In the endless night, shining through the pain.